วันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เวลา 16 นาฬิกา ที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีมอบกระเป๋า และผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายสัญญาแสนทวีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี คณะครูนักเรียนบุคลากร ผู้นำชุมชน และคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมในพิธี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีความห่วงใยต่อพระสกนิกรของพระองค์ โดยเฉพาะนักเรียนที่ด้อยโอกาส ขาดแคลน ประสบปัญหาทางสังคมด้านต่างๆ ตลอดจนหัวหน้าครอบครัวประสบปัญหาสาธารณภัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงพระราชทานความช่วยเหลือผ่านมายังมูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยการพระราชทานอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นประจำทุกปี นับว่าเป็นความโชคดีและเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ส่งมอบให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 32 จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พุทธศักราช 2542 มีเนื้อที่ 215 ไร่ โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ และสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการที่จะสงเคราะห์เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสให้ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
ผู้มีเกียรติชุดต่อไปนะคะ ท่านศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ